โอเคครับผมก็นี่ยูกกับผมอีกแล้วนะครับมีสล็อตนะอันนี้มาอยูกกับเกม l ลักล n e คกี้ในโกะนะฮะก็อันนี้มาทุนค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับสองพันนะฮะมาประเดิหมหัวเบตห้าสิบก่อนเลยมาเคช่องหนึ่งว่าไงไม่ลองวัดเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูซองก่อนนะฮะ วิเจ็ดพันม,มาดิมาดอือ ขอลำไปก่อนไปโอ้โหเจ็ดพันแปดฮะดอกนี้เบ็ดห้าสิบฮะเฮะ้ยส่งส่งดีนะแมวเบ็ดร้อยเลยมาหยาดเบ็ดร้อยเลยมามันนี่ สวยครับวโอเคโอเคครับสิบช่องหนึ่งไม่ลงไม่เป็นไรโอเคคูณมาอยู่ฮะสวยครับวาช่องสองแล้ววช่องสามต่อครับมีอะไรต่อไหมอืมไอ่สี่ร้อยวางไงวางไงแมว วิข้าเถอะขอล้องนะนะโอ้โหไม่มาฮะขยับเบ็ดไหมเราจะขยับไม่ลงขยับเบ็ดมา,เ,าบมบเบ็ดสองร้อยมา,มาสูชีช่องหนึ่งโอเคเจสวยครับสิบ อออืืพัดครับสวยงามไม่มีคูณสอง yeah! สองมื่นเลยเหรอเฮ้ยขอโยกหน่อยว่า โอ้โหฮะดอกนี้32มมโอเคนะับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับใครอยากตามลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับหรือใต้ดีคริปชั่นแปะไว้ให้หมดแล้วนะครับโอเคครับสำ,สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน,นครับสวัสดีครับ